คุณจะต้องพัฒนาหรือแก้ไขในเรื่องใดเพื่อรับความมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตอันใกล้นี้ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญ โอ้ดูมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะคะ Eight of Swords หนึ่งดาบ The Sun พลังงานยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ คลิปนี้ การที่คุณจะกลายเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ คุณจะต้องอันแรก คุณจะต้องแก้ไขในในเรื่องของการบริหารเงินนะคะ ในการคิดการวางแผนในการที่จะหาเงินนะคะ หรือว่าการจะสร้างรายได้ ซึ่งการสร้างรายได้เนี่ยจะต้องมีวุฒิภาวะแล้วก็ความรู้ที่พอสมควรนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ King of Pentacles คือคนนี้คือฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ต่อสู้ทำงานมานานแล้วอะค่ะ ก็คือประสบการณ์ คุณต้องมีประสบการณ์เยอะๆนะคะ มีการบริหารจัดการที่ดี มีการคิดการวางแผนในการลงทุนที่ดีนะคะ แล้วชีวิตคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีความสุขนะคะ เห็นไหมเขาสุขกายสบายใจมากนะคะ มีหมาผู้ซื่อสัตย์นะคะ สัตว์เลี้ยงผู้ซื่อสัตย์นะคะ สุนัขนะคะ คอยเป็นเพื่อนนะคะ เขามีความสุขดูสิหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมากนะคะ คุณจะต้องเป็นคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีวุฒิคุณจะต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะในอารมณ์สูงนะคะ มีความมั่นคง ราชาเหรียญก็คือเป็นความคนที่มีความมั่นคงนะคะ มีกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการสร้างสรรค์เงินทองบริหารเงินนะคะ แล้วก็สร้างเงินให้งอกเงยนะคะ อันนี้เหมือน passive in passive income เลยนะคะ นั่งอยู่ก็รับเงิน คือกอดความมั่งคั่งไว้นะคะ อันต่อมาที่คุณจะต้องแก้ไขหากคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยก็คือความคิดนะคะ mindset หนึ่งดาบนะคะ Eight of Swords หนึ่งดาบคือคุณจะต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มี mindset ใหม่ๆ มี growth mindset เห็นไหมคะ หลับตาแล้วใช้ความคิด ต้องมีจินตนาการในความสำเร็จ ต้องมีจินตนาการในการสร้างสรรค์ชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวชัดเจน โดยเฉพาะชัดเจนกับตัวเองนะคะ ว่าอยากจะได้อะไร อยากจะทำอะไร และอยากมีชีวิตแบบไหนในอนาคตนะคะ เห็นไหม Infinity นะคะ พร้อมกับแสงบนหัวเขานะคะ ซึ่งคือความเฉียบแหลม คือไอเดีย คือความคิดบรรเจิดนะคะ ความคิดที่มันเป็น growth mindset เป็นจินตนาการที่สร้างสรรค์ชีวิตนะคะ ฉะนั้นคุณจะต้องมีจินตนาการ มีไอเดีย มีความชัดเจนในตัวเอง และมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะมีเหมือน จี พี เอส นะคะ นำทางชีวิตไป และอันสุดท้ายก็คือ The Sun คุณจะต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ คุณจะต้องมีชีวิตที่สดใสเบิกบาน ความรู้สึกที่ พร้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณต้องเป็นแสงสว่างให้ตัวเอง และแสงสว่างคุณก็จะไปเป็นแสงสว่างแสงสว่างให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นคุณจะต้องพร้อมทั้งร่างกายจิตใจ คุณต้องมีแสงสว่างนำทางให้กับตัวเอง คุณต้องมีกำลังใจเสมอนะคะ The Sun คือการเริ่มต้นใหม่ ก็คือเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะ เคยผิดหวังเคยล้มเหลวกี่ครั้งนะคะ คุณจะต้องมีใจ ที่อยากจะสร้างสรรค์ชีวิตให้มัน เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันนะคะโอ้สดใสมากเลยนะคะ นี่ สิ่งนี้นะคะ จะทำให้คุณมีความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยโอ้เป็นคุณสมบัติที่ครบที่พร้อมมากเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าใครอยากมั่งคั่งร่ำรวยจง พัฒนาตัวเองให้เป็นคน มีประสบการณ์ มีความมั่นคง มีการบริหารเงินที่ดี แล้วก็ มีความคิดที่เฉียบแหลม มีปัญญาอันชาญฉลาด มีไอเดียที่สร้างสรรค์ชีวิต มี growth mindset นะคะ พร้อมที่จะเติบโต มีความคิดในแง่บวกนะคะ แล้วก็มี เนี่ยมีความสดใสร่าเริงเบิกบาน พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ เป็นแสงให้กับตัวเอง เป็นแสงสว่างนำทางให้กับตัวเอง แล้วก็คุณพร้อมที่จะเป็นแสงสว่างนำทางให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ในสำรับนี้แล้วนะคะ ฉะนั้น คุณต้องเป็นพลังงานของ พระอาทิตย์นะคะ สิ่งนี้นะคะจะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีชีวิตที่คุณปรารถนานะคะ มีความสุขความสมหวังในทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ